ก็จะให้ออกมาเป็นสีในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าแคทไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ก็คือกรอกน้ำแล้วก็ตั้งวางไว้ เพื่อที่จะนำไปขยาย P บวกบวกอีกทีนึง แต่วันนี้แคทจะทดลองเลี้ยงเชื้อด้วย
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคท Life นะคะ สายสวนอารมณ์ดี เจอกันค่ำอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เวลานี้มันมืดคลึ้มเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะ วันนี้นะคะ ดูฟ้าฝนแล้วคิดว่าคงจะไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าเราฝาก FC ไว้แล้วนะคะ ว่าวันนี้ตั้งใจจะมาทำสูตรอาหารเพื่อเลี้ยงเชื้อสีเขียวนะคะ เนื่องจากแคทและ FC ท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณไทยนั่นเอง เราได้ พูดคุยเกี่ยวกับสูตรอาหารสูตรใหม่นะคะ ที่แคท ได้รับการแนะนำจากคุณไทยนะคะ ว่าลองสูตรนี้ดูไหมเนาะก็ได้ดูคุณไทยนะคะ ได้ทดลองทำอาหารสูตรพิเศษขึ้นมาเพื่อเลี้ยงเชื้อสีเขียวนะคะ ให้เขาเป็นได้นานที่สุดแล้วก็เป็นได้ไวที่สุดนะคะ เมื่อเราคุยกันตกผลึกแล้วนะคะ แคทก็สรุปว่าเอ๊ะสูตรนี้โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างเข้มและไวมากๆ แคทจึงถือโอกาสนะคะ มาแบ่งปันสูตรนี้ เพราะว่าคุยกับคุณไทยไว้แล้วว่า จะขอนำเอาสูตรนี้นะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆ ให้รับรู้ร่วมกันในวันนี้นะจ๊ะหลายท่านอาจจะหาเชื้อสีเขียวยาก โดยเฉพาะแคทเองเนี่ยการที่จะได้สีเขียวออกมาแต่ละครั้งในแต่ละสูตรเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ คือมันต้องได้อายุจริง ๆ มันถึงจะเขียว ในสูตรต่างๆเนี่ยเขาจะให้สีเขียวออกมาอยู่แล้ว แต่ละครั้งที่ได้อาจจะได้แบบ 1 ชุดจะได้มาสักขวด 2 ขวดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สูตรที่ทำออกมาปุ๊บแล้วได้สีเขียวทันทีนั้นค่อนข้างมีน้อยเนาะพอถึงระยะเวลาหนึ่งสักพักหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นสีแดงน้ำตาลอะไรไป
เดี๋ยววันนี้แคทจะพาทุกคนมาทำสูตรอาหารเลี้ยงเชื้อสีเขียวให้เป็นไวและเป็นนานที่สุดเท่าที่ จะเป็นได้นะคะ โอเค ก็มาดูกันนะคะ เพราะว่าตามที่คุณไทยทดลองนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เราจึงอยากจะนำสูตรดีๆ สูตรนี้มาแบ่งปันทุกคนจ้ะสำหรับสูตรอาหารสูตรนี้นะคะ เมื่อทุกคนเห็นส่วนประกอบแล้วก็จะร้องอ๋อ มันคือสูตรนี้นี่เองนะจ๊ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบของเขากันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไม่เยอะไม่มากไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับอาหารเพื่อการเลี้ยงเชื้อสีเขียวของเราที่ได้ผลดีในวันนี้ ทุกคนเห็นแล้วก็จะนึก คุ้นๆไหมคะว่า เอ๊ะ สูตรนี้มันคือส่วนผสมของอะไรกันนะ มันก็คือส่วนผสมของน้ำยาเร่งรากนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นการทดลองด้วยความตั้งใจหรือด้วยความบังเอิญของคุณไทยก็ไม่รู้นะคะ คือ ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ มาทำการเลี้ยงเชื้อให้อาหารสีเขียวแล้วออกมาประสบความสำเร็จได้เป็นสีเขียวที่สวยงามมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นข้างต้นนี้นะจ๊ะว่าเป็นสีเขียวที่สวยมากๆ แล้วเป็นไวมากๆจริงๆวันนี้แคทจึงตั้งใจจะพาทุกคนมาทำสูตรนี้นะคะ เป็นการทดลองด้วยตัวของแคทเอง หลังจากที่ได้พูดคุยได้ฟังแล้วก็ได้ดูผลงานจนตกผลึกแล้วนะจ๊ะ แคทจึงจะนำมาทดลองกับตนเองกับสูตรที่แคทมีอยู่ทั้งหลายแหล่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาผสมอาหารกันก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมตัวแรกก็คือกะปิจ้า อันนี้เป็นกะปิอย่างดีนะจ๊ะ เคยแท้ กะปิแท้ 100% หอมอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับกะปิที่ปากน้ำประแสนี้นะคะ แล้วก็ชูรสนะคะจำนวน1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้ <laughs> เยอะจัดหนักจัดเต็มจริงๆ แซ่บนัวกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ M100 นะคะจำนวน1ขวดค่ะ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้นะคะ วิตามินเน้นๆ <laughs> กะปิก็จะรู้อยู่แล้วว่าเมื่อมาผสมกันระหว่าง M100 กะปิ ชูรสนะจ๊ะ เป็นสูตรเร่งรากที่ดีมากๆ ทีนี้เราก็มาละลายอาหารของเราให้เข้ากันซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปเลี้ยงเชื้อ หรือทำหัวเชื้อนะจ๊ะ สามารถเลี้ยงเชื้อได้ทำหัวเชื้อได้นะคะ ก็จะให้ออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ได้เปอร์เซ็นต์สีเขียวที่มากกว่า แล้วก็คนคนให้เข้ากัน ค่ะ ตอนนี้อาหารของเราก็ ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอเก็บอาหารลงขวดก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเทนะคะ ง่ายต่อการเทแล้วก็การจัดเก็บนะจ๊ะ ให้ทุกคนหาขวดมาใส่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราจะ เทเลี้ยงเชื้อ หรือการจัดเก็บมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ การจัดเก็บอาหารสูตรนี้นะคะ ทุกคนแค่ปิดฝาไว้อย่าปิดสนิทนะคะ เนื่องจากเขาจะมีน้ำตาลจาก M100 นะคะ จะทำปฏิกิริยากับ สูตรอาหารที่เราให้ไปเนี่ยก็จะเกิดแก๊สในการดันออกมาได้ ดังนั้นเราก็ปิดฝาหลวมๆนะคะ อย่าปิดสนิทเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการขยายกันก่อนเลยค่ะ ค่ะแคทก็ได้เตรียมขวดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ในการขยายสีเขียวนะคะ เราเติมอาหาร 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่อาหารลงไปก่อนจำนวน 1 ช้อนโต๊ะ ก็คือเป็นสูตรอาหารน้ำยาเร่งรากที่แคทพาทุกคนทำเมื่อกี้นะคะจำนวน 1 ช้อนโต๊ะก่อนเลยค่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็นหัวเชื้อนะคะที่เรามีอยู่ท่านใดที่ได้หัวเชื้อจากแคทไปนะคะ ให้เติมหัวเชื้อลงไป 5 ช้อนโต๊ะจ้า ค่ะ สูตรนี้ก็คือสูตรขยายหัวเชื้อนะคะ จากอาหารคือน้ำยาเร่งรากนั่นเองนะจ๊ะ จะสังเกตเห็นว่าสีจะไม่ขุ่นเหมือนกับเราใช้ไข่แดงผสมชูรสทำนะคะ สีก็ออกจะใสๆประมาณนี้ค่ะ ทุกคนดูนะวันนี้เราเริ่มทำวันที่ 16 นะคะ จะมาเริ่มนับวันกันนะคะ วันนี้แคทเริ่มทำนะคะ ก็จะมาดูกันว่ามันจะเขียวภายในกี่วันนะคะ คือสูตรเนี้ยคุณไทยเขาทดลอง ทดสอบสรุปแล้วว่าเป็นไวมากๆ 3 วันก็เขียวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทก็จะมาดูในส่วนการทดลองของแคทเองนะ ทีนี้ไม่เพียงแค่ขยายหัวเชื้อจากสีเขียวเท่านั้นนะคะ แคทยังมีตัวทดลองอีก 3 ขวดนะคะ 2 ขวดแรกนี้เป็นชุดที่ แคทใช้ขวดเปล่านะคะ ไปกรอกน้ำประปาที่แคทลองไว้เพื่อรดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ เป็นขวดเก่าของสูตรโปรตีนรวมก็คือสูตร P บวกบวกนั่นเองนะจ๊ะ แล้วแคทก็ได้นำเอาขวดเดิมของเขาเนี่ยไปกรอกน้ำมาตั้งวางไว้กลางแจ้งปกติ แล้วเขาก็กลายเป็นสีนี้คือขวดชุดนี้ทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าขวดเขาเป็นขวดเปล่านะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าสีน้ำก็จะออกแบบ เขียวขี้ม้าอ่อนๆนะคะ ซึ่งน้ำประปาในถังนั้นมันจะมีความเขียวอ่อนๆอยู่แล้วนะคะ เมื่อนำมาผสมกับขวดเก่าของพี่บวกบวกนะคะเขาก็จะให้ออกมาเป็นสีในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าแคทไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ก็คือกรอกน้ำแล้วก็ตั้งวางไว้ เพื่อที่จะนำไปขยาย P บวกบวกอีกทีนึง แต่วันนี้แคทจะทดลองเลี้ยงเชื้อด้วยสูตรเร่งรากนี้เช่นเดียวกันจ้ะ แคทก็จะเติมอาหารลงไปขวดละ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะจ๊ะ ค่ะ แคทก็ได้ให้อาหารไปแล้วนะคะ ขวดละ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้เราจะไม่เติมหัวเชื้อนะจ๊ะ เนื่องจากอันชุดนี้ เป็นขวดเดิมของพี่บวกบวกอยู่แล้วนะคะ เราเพียงแค่ให้อาหารเขาเพิ่มเข้าไป อาหารของเขาในวันนี้ก็คือสูตรน้ำยาเร่งรากนั่นเองนะจ๊ะ เราหวังจะให้เขาออกมาเป็นสีเขียวนะคะ คือใจหวังจะให้เป็นสีเขียวจริงๆนะจ๊ะสำหรับการทดลองชุดนี้ และอีกหนึ่งชุดนะคะ เป็นสูตรน้ำซาวข้าวค่ะ ตอนนี้สีเขียวของเขานะคะ เดิมทีเนี่ยแคทก็ใช้เป็นน้ำซาวข้าว และให้อาหารเป็นน้ำหมักปลา สีเขียวของนางก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ยังเป็นเขียวมนๆ ไม่ได้เป็นเขียวสดใสแบบที่เคยได้ในขวดแม่ครั้งก่อนนะคะ ครั้งก่อนที่แคททำหัวเชื้อจากน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาเป็นสีเขียวที่สดมากๆ และมีกลิ่นหอมมากๆนะจ๊ะ วันนี้คือ เขายังไม่เขียวดีมากเท่าไหร่ แคทก็จะมาเพิ่มอาหารเลี้ยงเชื้อของเขาในสูตรน้ำยาเร่งรากเช่นเดียวกันนะจ๊ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับการทดลองขยายหัวเชื้อด้วยอาหารสูตรใหม่ก็คือสูตรน้ำยาเร่งรากนี่เองนะจ๊ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดที่เราขยายสีเขียว อันนี้ก็เป็นขวดที่เราขยายด้วยการเพิ่มอาหารให้กับขวดเปล่าของ P บวกบวกนะคะ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำประปาที่กรอกไว้ทิ้งไว้นานมากแล้ว แล้วก็กลายเป็นสีในลักษณะแบบนี้ เราเติมอาหารให้เขาไปนะคะสำหรับขวดนี้ก็คือ น้ำซาวข้าวนะคะ ที่เคยทดลองเลี้ยงเชื้อด้วยน้ำหมักปลา แต่ว่าสีเขียวเขาเริ่มหม่นๆนะคะ เริ่มไม่สดใส เริ่มไม่เขียวสดในลักษณะแบบนี้นะคะ จริงๆ สูตรน้ำซาวข้าวเนี่ยจะเขียวสดกว่านี้เยอะมาก อันนี้ยังเป็นเขียวหม่นนะ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรเขียวรวมแล้วนะคะ เรานำทุกสูตรมาเทรวมกันก็จะให้ออกมาเป็นสีลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าแคทมากรอกลงในขวดของเขียวสูตรดั้งเดิมเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแคทก็พาทุกคนมาทดลองทำอาหารเลี้ยงเชื้อ สูตรพิเศษก็คือสูตรน้ำยาเร่งรากนี้นะจ๊ะสามารถนำมาเลี้ยงเชื้อให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ แล้วจากการทดลองของคุณไทยนะคะ FC ที่พูดคุยกับแคทมาระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่าแคทก็ได้ติดตามผลงานการทดลองของคุณไทยอยู่เรื่อยๆเนาะว่าคุณไทยเองก็ส่งการบ้านดีๆนะคะ ส่งเป็นระยะระยะส่งผลงานให้ดูอย่างต่อเนื่อง ก็เลยพูดคุยกันนั่นแหละค่ะว่าเราจะนำสูตรนี้มาแบ่งปันทุกคนให้รู้ร่วมกันว่ามันมีสูตรดีๆ ที่สามารถให้สีเขียวออกมาได้สวยงามและเป็นไวมากๆนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่แคทอยากจะนำมาแบ่งปันให้ได้ทดลองร่วมกันในวันนี้นะจ๊ะโอเค มืดค่ำมากแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็นำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะจ๊ะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สูตรอาหารดีๆ ที่แคทนำมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้ร่วมกันในวันนี้นะจ๊ะ แคทก็มี FC นะคะ ได้ทดลองทำให้ดูล่วงหน้าไปแล้ว เมื่อตกผลึกนะคะ ในการทดลองและประสบความสำเร็จแคทจึงนำมาแบ่งปันทุกคนให้รู้ร่วมกันในวันนี้นะคะ จะได้เป็นอีกหนึ่งสูตรดีๆนะคะ เพื่อให้เราได้สร้างสรรค์จุลินทรีย์สีเขียวให้มีเยอะๆนะจ๊ะ เนื่องจากจุลินทรีย์สีเขียวนั้นเขามีประโยชน์มากๆเลยจ้ะ ช่วยบำรุงยอดบำรุงใบได้ดีมากๆนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ กลิ่นไม่เหม็นค่ะ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ เหมือนกลิ่นสาหร่าย หรือหอมเย็นแบบลึกๆนะคะ แล้วแต่ว่าไหนจะให้กลิ่นที่หอมเย็นหอมลึกแค่ไหนนะคะ โดยเฉพาะสูตรน้ำทะเลนี่หอมลึกหอมเย็นมากๆเลยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องทดลองทำและดมดูนะจ๊ะ คือไม่เหม็นจริงๆค่ะสำหรับสีเขียว แต่ถ้าสีเขียวของใครยังเหม็นอยู่แปลว่ายังไม่เป็นดีนะคะ เมื่อเขาเป็นดีจนเขียวดีแล้วลองเปิดดมใหม่อีกทีนึงนะจ๊ะ เขาจะมีกลิ่นที่หอมจะไม่เหม็นรุนแรงเหมือนกับสีแดงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นำมาแชร์นำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ค่ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามืดค่ำมากแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ